Honda CR-V 2.4 ES AWD ปี 2022 ราคาเพียง 1,399,777 บาท ไมล์เพียง 3,000 กว่าๆเท่านั้น วารันตีหมดปี 2024 โฉมใหม่หลังคาพาโนรามิกซันรูฟ รถประวัติสวย 5 ที่นั่ง รุ่นท็อปสุด 4 Wheel Drive เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระยะ ภายในตกแต่งลายไม้ ฟรีดาวน์ยอดล้นๆ สามารถใช้เงินออกรถ0 บาท รับประกันขายรถบ้านสภาพสวยประวัติดี ผ่านการตรวจสอบจาก Guru Inspection เรียบร้อย และที่ขาดไม่ได้เรารับประกันหลังการขายอีก 2 ปีเต็ม ย้ำอีกครั้งราคาเพียง 1,399,777 บาท รถสวยสภาพดีมีให้คุณแน่นอน การันตีรถดีมีคุณภาพมีบริการหลังการขาย โยรัชดาที่หนึ่งเรื่องรถมือสอง